เอาไปดิ นี่ นี่กูยืนได้แล้ว
แป้งเอาไปตักกินเลยแม่
จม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 เสียสิแตก
ห้างเอายา
เฮ้ย
คุยว่ายา
ไปไปแล้วนะ
เอาก้านกล้วยเด้อ
เรามึงเอากันไป ออกแค่นี้กูจะเอากันไป กูร้อยไม่เอาเอา
เสียสิแลดอกสูน่ะ
เด้งออกออก กูทีร้องถึงแล้ว เอากันไปด้วย เอากันไปดู
เฮ้อ เสียงปลาบ่อนบ่จุ๋มมาหนึ่ง
เสียง เสียงแค่นี้เหรอ ไอ้เพลง
จระเข้เด้อสูระวังจระเข้เด้อ
ไอ้จากแค่กู
สวนน้ำ
โคตรต้น สามจากร้อย
เอ้ามาเอาหมาน้อยไปเล่นน้ำนำแหน่ลูกเพีย
เอามาสิหนูก็อยากเห็นหน้าก็ ไปเรียกว่า ไป ขึ้นสิ